มาค่ะ มาค่ะพวกเธอเข้าเรียนกันได้แล้วมัวแต่นั่งเมาลูกค้ากันอยู่นั่นแหละ มาค่ะ เข้าเรียนค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ มาดามพาเพื่อนๆทำปั่นของแก้ว ยี่สิบสอง ออนนะคะ เป็นในส่วนของอ่านมสดเมลอนนะคะ นมสดเมลอนปั่นอ่าทำยังไงบางคนอาจจะยังไม่เคยทำหรือบางคนอาจจะกำลังหาเมนูเพิ่มเติมก็ลองดู หรือบางคนเคยทำแล้ว ลองดูของมาดามเปิ้ลนะคะ เดี๋ยวมาดามเปิ้ลทำให้ดูเป็นแนวทาง แล้วเพื่อนๆปรับใช้เอานะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับนมสดเมลอนนะคะ เริ่มที่มาดามจะใส่ตัวนมเมจิลงไปที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ใส่มาเลย นมสดเมจิ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะอ่ะคราวนี้นะคะ มาดามจะใส่ตัวนี่เลยค่ะ เมลอนนะคะ เมลอนลองบีดนะคะ เมลอนลองบีด มาดามใส่ลงไปที่ แปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ มาเลยจ้า แปดสิบ มิลลิลิตร นะ อุ้ยหอมเชียวพวกเธอ หอมมาก ใส่ลงไปค่ะ แปดสิบ มิลลิลิตร เดี๋ยวนะ อ่ะ คราวนี้นะคะ ในเมื่อมันเป็นเมนูปั่นเนาะ ใส่ตัวน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมนะคะ มาดามจะใส่เพิ่มลงไปที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ มาดามใช้น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผล อ่า ใส่ลงไป ยี่สิบ มิลลิลิตร เพื่อนๆ มาค่ะ อ่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย หอมอะ เมนูนี้หอมหอมเธอ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็เตรียมตักเลยค่ะ เตรียมตักน้ำแข็งเลย เอาแก้ว ยี่สิบสอง ออนเรามาตักน้ำแข็งเลยค่ะ อ่ะ มา ง่ายไหมล่ะพวกเธอ โอ๊ย จะไปยุ่งยากอะไรกัน แค่นี้เอง ตักมาเลย น้ำแข็งนะคะ มา มาดามใส่ไปหนึ่งแก้วอย่างนี้นะ แล้วมาดามก็จะใส่ไปอีก ใส่อีกประมาณนี้นะคะ โอเคมา แล้วเพื่อนๆก็เตรียมปั่นได้เลยค่ะ อ่า เตรียมปั่นเลยจ้า ได้ละ มา พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะ ง่ายๆเห็นไหมโอ้ เอาไปเพิ่มในร้านค้าตัวเองสินะ ไปเพิ่มเป็นอีกหนึ่งเมนูให้ร้านตัวเองได้เลยสำหรับร้านใครยังไม่มีเนาะ อ่า แก้วนี้มาดามขายเอ่อสามสิบห้านะคะ แก้วนี้ขายสามสิบห้านะ แก้วยี่สิบสองออนเนาะ มันก็อยู่ที่พื้นที่เพื่อนๆด้วยอะเนาะ เออพื้นพื้นที่เพื่อนๆขายได้ไหมสามสิบห้าอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องดูด้วยการคิดราคาขายเนี่ยมาดามเปิ้ลพยายามพูดในหลายๆคลิปเลยว่ามันอยู่ที่พื้นที่ของแต่ละคนนะคะบางคนก็ขายราคานี้ได้บางคนขายราคานี้ไม่ได้ถ้าขายราคาสามสิบห้าแบบนี้ไม่ได้เพื่อนลองลดปริมาณแก้วลงอาจจะเอาแก้วสิบแปดออนมาขายก็ได้นะคะเอาแบบนั้นก็ได้ใช้วิธีแก้ปัญหาเอาเนาะ อ่ะเราก็ได้แล้วเห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นนมสดเมล่อนปั่นแก้วยี่สิบสองออน อ่ะมาเดี๋ยวดูซิ เมนูที่ฉันพาเธอทำวันนี้ฉันได้รีวิวบอกพวกเธอถูกว่ารสชาติมันจะหอมหวานมันเข้มข้นขนาดไหนชิมค่ะ อือหือ อืมเพื่อนๆหอมมากๆมันหอมมันเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูถ้าจะเพิ่มหวานนะคะก็เพิ่มหวานที่ตัวน้ำเชื่อมได้นะคะไปเพิ่มหวานที่ตรงนั้นแล้วก็แนะเทคนิคนิดนึงคือถ้าจะลดหวานก็ลดที่น้ำเชื่อมอีกนั่นแหละแต่ว่าไม่ลดที่ตัวนี้นะคะเพราะตัวนี้จะเป็นตัวชูโรงเลยถ้าเพื่อนๆไปลดตัวเนี้ยลูกค้าเขาก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นนมสดเมลอนเหมือนเขากินแค่นมสดทั่วๆไปนะโอเคนะเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะลดหวานจะเพิ่มหวานไปเพิ่มไปลดที่ตัวน้ำเชื่อมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งต่อเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ